สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราได้มาพบกันอีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอการเรียนการสอนคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกัน ใน เรื่องการเรียงลำดับจำนวน 3 หลัก 3 จำนวนค่ะ มาดูกันนะคะวันนี้นะก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้ก่อนนะคะ ข้อ 1 นักเรียนสามารถเรียงลำดับจำนวนนับไม่เกิน 1,000 ได้นะคะ ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถให้เหตุผลได้ ข้อที่ 3 นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ได้นะคะ กิจกรรมวันนี้ของคุณครูที่จะมา ฝึก ทำกับนักเรียนก่อนนะคะ เป็นตัวอย่างนะเขาเรียกว่ากิจกรรม 13 ขบวนชวนฉงนค่ะ ขบวนอะไรคะ นักเรียนมาดู ค่ะ ขบวนรถไฟค่ะ ขบวนที่ 1นะคะ นักเรียนดูขบวนที่ 1นะคะ ก่อนที่จะเรียนขบวนที่ 1 นักเรียนมาดูนะคะคำสั่งก่อนเขาบอกเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย นะคะ มีจำนวนมาให้ 3 จำนวนคือ 63 41 แล้วก็ 86 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ตัวเลขกันนะเราจะหาตัวที่มากที่สุดและก็น้อยที่สุดนะคะ นะนักเรียนจะสังเกตว่า นะคะ แต่ละจำนวนมีตัวเลข 2 หลัก นะคะ 2 หลักนะคะเป็นแบบนี้นักเรียนก็ดูที่หลัก 10 อันนี้คือ 60 41 หลัก 10 ก็คือ 40 86 ก็คือหลัก 10 ก็คือ 80 หรือดูง่ายๆคือเลข 6 เลข 4 เลข 8 อันไหนมากที่สุดนะคะ 8 นี่มากที่สุดเราก็สรุปได้เลยว่า 86 เนี่ยมากที่สุดค่ะ น้อยที่สุดก็คือ 4 นะคะ 41 เป็นตัวที่น้อยที่สุดก็อยู่ที่ตู้สุดท้าย ตู้ที่อยู่ตรงกลางก็คือเลข 63 ค่ะ ต่อไปมาดูขบวนที่ 2 นะคะ ขบวนรถไฟขบวนที่ 2 มีตัวเลขกำหนดมาให้คือ 39 25 กับ 74 นะคะ คำสั่งก็ให้เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย เราก็วิเคราะห์เลยว่าแต่ละจำนวนมี 2 หลัก อันนี้ก็ 2 หลัก อันนี้ก็ 2 หลักนะคะ เราก็มาดูที่หลัก ข้างหน้านะคะ 30 20 70 อันไหนมากที่สุดนะคะ 70 ค่ะ อันไหนน้อยที่สุดคะ 20 20 ก็อยู่ตู้สุดท้ายเลยค่ะ นี่ 70 มาอยู่ตู้หัวรถไฟเลย ที่น้อยที่สุดก็คือ 20 ก็คือ 25 ที่อยู่ตู้กลางก็คือ 39 ค่ะ ต่อไปขบวนที่ 3 เรียง ลำดับจากมากไปน้อย ขบวนที่ 3นะมีตัวเลขกำหนดมาให้คือ 44 90 และก็ 87 นะคะ นักเรียนก็วิเคราะห์มีเลข2หลักหมดเลยทั้ง3จำนวนเราก็มาดูตัวหน้าสุดคือเลข 4 40 อันนี้เลข 9 ก็คือ 90 อันนี้เลข 8 ก็คือ 80 นะคะมากที่สุดก็คือเลข 9 น้อยที่สุดก็คือเลข 4 นะคะ 90 มากที่สุดเลข 4 น้อยสุดก็คือสรุปก็คือ 44 น้อยที่สุดอยู่ตรงกลางก็คือ 87 ใช่ไหมคะมาดูกันใช่ไหมคะ นี่นะคะมากที่สุดก็คือ 90 แล้วก็เอา 90 มาใส่ 87 ก็ 44 ต่อไปขบวนที่ 4 เราจะไปอย่างเร็วเลยขบวนรถไฟต้องวิ่งเร็วค่ะเรียงจำนวนจากมากไปน้อย 151 98นี่เราเจอแล้วอันนี้เลข3หลักอันนี้เลข2หลักอันนี้2หลักเพราะฉะนั้นนักเรียนจำไว้เลยนะคะ ถ้าเลข3หลักกับเลข2หลักมาเปรียบเทียบกันเลข3หลักมากที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นเรารู้เลยว่า100เนี่ยมากที่สุดค่ะ นะคะ100เราก็เอา100มาไว้ที่ ตู้ หัวรถไฟเลยและเราก็มาวิเคราะห์กันค่ะว่า51กับ98เป็นเลข2หลักค่ะเราก็มาวิเคราะห์ตัวเลข5นี่ก็คือ50ตัวเลข9ข้างหน้านี้ก็คือ90อันไหนน้อยสุดคะ50น้อยที่สุดใช่ไหมคะเราก็สรุปได้เลยว่า51น้อยที่สุดค่ะเราก็มาไว้ตู้ สุดท้ายตู้ตรงกลางก็จะกลายเป็น98ค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะต่อไปขบวนที่5ค่ะ เราก็ต้องดูคำสั่งก่อนว่าเขาให้เรียงลำดับจากมากไปน้อยเราต้องหาตัวที่มากที่สุดก่อนใช่ไหมคะ ขบวนที่5มี725 339 824ก่อนอื่นเราวิเคราะห์ว่าตัวนี้เป็นเลข3หลัก333ก็3หลัก824ก็3หลักเลข3หลักเหมือนกัน นะคะเราก็มาวิเคราะห์ที่ตัวหน้าตัวหลักหน้าคือเลข7เลข3เลข8เป็นแบบนี้นะคะเรามาวิเคราะห์ เลข7เลข3เลข8 7อยู่ในหลักร้อยก็มีค่าเป็น700ค่ะ3อยู่ในหลักร้อยก็มีค่าเป็น300 8อยู่ในหลักร้อยก็มีค่าเป็น800นะคะ เราก็จะมาเรียงลำดับจากมาก ไปน้อย เพราะฉะนั้นอันไหนมากที่สุดคะก็800ค่ะ ต่อไปก็700น้อยที่สุดก็คือ300นะคะ เราก็มาเรียงลำดับกันนะคะ800มากที่สุดก็คือเราก็สรุปเลย824ก็ต้องมากที่สุดมาไว้ที่หัวรถไฟ ที่น้อยที่สุดก็คือ300ก็คือจำนวนของ339น้อยที่สุด เราก็มาใส่ตู้สุดท้ายค่ะ ที่เหลือก็คือ725ไว้ตรงกลางค่ะ ต่อไปขบวนที่5ตัวเลขเดียวกันค่ะ แต่เขาให้เราหาเรียงจำนวนเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก เมื่อกี้เราได้มากไปน้อย ทีนี้เราก็น้อยไปมากนะคะ เราก็วิเคราะห์เหมือนเดิมค่ะ ก็คือ700 300 800อันไหนน้อยที่สุดคะกี่ร้อยคะ คือ300น้อยที่สุด มากที่สุดก็800ก็ไปไว้ข้างท้ายสุดนะที่ตรงกลางก็คือ700ค่ะ ก็คือ725ที่เราวิเคราะห์ตัวเลขข้างหน้ากันนะคะ ต่อไปขบวนที่6นะคะ นักเรียนดูตามให้ทันนะคะ ขบวนที่6เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยเน้นนะคะมากไปน้อยนะคะนักเรียนนะมี532 434 486นะคะคุณครูบอกว่าเลข3หลักเหมือนกันก็คือเลข5เลข4เลข4นะคะมากที่สุดก็คือเลข5ใช่ไหมคะนะก็คือสรุปได้เลยว่าเรารู้ได้เลยว่า500มากที่สุดเราก็ต้องไปไว้ที่หัวรถไฟก่อนเลยนะคะเหลืออีก2จำนวนคือเลข4กับเลข4นี้ค่ะทำไมคะมันเท่ากันใช่ไหมคะเราก็จะมีวิธีการวิเคราะห์อีกในเมื่อ4หลัก4 400กับ400มันเท่ากันเราก็มาดูวิเคราะห์ที่หลัก10ค่ะเป็นแบบนี้นะคะ434นะเราก็ดูวิเคราะห์ที่เลข3คือหลัก10 3อยู่ในหลัก10มีค่าเป็น30จำนวนนี้เลข8อยู่ในหลัก10มีค่าเป็น80เพราะฉะนั้นตัวที่น้อยที่สุดก็คือ30นะคะสรุปได้เลยว่า30มันน้อยกว่า80เราก็สรุปได้เลยว่า434นั้นน้อยที่สุดเราก็ไปไว้ที่ตู้รถไฟตู้สุดท้ายนะคะตรงกลางก็จะเป็น486ค่ะต่อไปขบวนรถไฟขบวนที่7ค่ะก็บอกให้เราเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะคะ จำไว้นะคะจากมากเพราะฉะนั้นเราหาตัวมากก่อนนะคะ253 451 250นะคะจากมากเราก็วิเคราะห์200 400 200เราเห็นแล้วว่า400นี่มากที่สุดค่ะเราก็เอามาไว้ที่ หัวรถไฟเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเหลืออีก2จำนวนคือ253กับ250ในเมื่อ200กับ200มันเท่ากัน200กับ200มันเท่ากันเรามาวิเคราะห์ที่หลัก10ใน5หลัก10ก็มี5ค่าเท่ากับ50อันนี้5อยู่ในหลัก10ก็มีค่าเท่ากับ50นี่มันยังเท่ากันอยู่อีกอ่ะ5อยู่ในหลัก10มันก็ยังมีค่าเท่ากันนะคะ50เรายังสรุปไม่ได้ เราก็วิเคราะห์ต่อไปคือในหลักหน่วย หลักสุดท้ายคือ3กับ0นะคะ3อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ3 0อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ0อ้าวเจอแล้ว0นี่น้อยใช่ไหมคะน้อยเจอตัวน้อยแล้วเพราะฉะนั้น0นี่น้อยเราก็สรุปได้เลยว่า250เนี่ยค่ะน้อยที่สุด นะคะ250น้อยที่สุดใช่ไหมคะเมื่อกี้เราได้451แล้ว250น้อยที่สุดก็ต้องอยู่ที่ตู้รถไฟตู้สุดท้ายค่ะเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงกลางก็เป็น253ค่ะ ขบวนที่8มาแล้วค่ะเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยขบวนที่8ก็มีเลข116 316 216โอ้อันนี้ขบวนนี้มากง่ายที่สุดเลยนะคะ ดูที่หลักหน้าคือเลข1เลข3เลข2 1ก็คือ100เลข3นี้ก็คือ300เลข2นี้ก็คือ200มากที่สุดก็คือ300น้อยที่สุดก็คือ100เราก็เอามาใส่ที่ตู้รถไฟนี่นะคะ มากที่สุดคือ300น้อยที่สุดก็คือ100ตรงกลางก็คือ216นะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะต่อไปขบวนที่9นะ395 593 359นะคะ เรียงลำดับจากมากไปน้อยเราก็มาวิเคราะห์ตัวเลข300 500 300อันไหนมากที่สุด500ใช่ไหมคะเราก็เอา500มาใส่ที่ตู้หัวตู้รถไฟอันนี้500เรามาวิเคราะห์อีก300กับ300นี่มันเท่ากัน เราก็มาวิเคราะห์เลข9หลัก10คือ90กับ50อันไหนน้อยคะ50น้อยน้อยกว่า90อยู่แล้วนะเราก็สรุปได้เลยว่า359น้อยสุด395ก็ต้องอยู่ตรงกลางค่ะ ต่อไปขบวนที่ 10 เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะคะขบวนที่ 10 จากมากไปน้อย 654 645 546 สามจำนวนทั้งหมดเลย หลักหน้าคือเลข 6 เลข 6 เลข 5 เลข 6 มันเท่ากัน เห็นไหม600กับ600 เท่ากัน เรายังสรุปไม่ได้ว่าตัวไหนมันมากที่สุดใช่ไหมคะ เราก็มาวิเคราะห์ตัวที่ 2 คือเลข 5 ตัวนี้นะคะ เลข 5 ตัวนี้ กับเลข 4 ตัวนี้นะคะ 50 กับ 40 อันไหนมากที่สุดนะคะ 50 ต้องมากกว่าใช่ไหมคะ เราก็สรุปได้เลยว่า 654 มากที่สุดนะคะ ตัวที่น้อยที่สุดก็คือ 500 ที่เหลือก็คือ 645 แค่นั้นเองค่ะนะคะ ต่อไปขบวนที่ 11 นะคะ ขบวนที่ 11 332 445 566 โอ้ อันนี้ง่ายมากนะคะเขาให้เราหาจำนวนจากมากไปน้อย เอามากก่อนนะคะ 300 400 500 อันไหนมากคะ ใช่ค่ะ 500 มาก น้อยที่สุดก็คือ 300 อัน 566 ก็อยู่ที่ตู้หน้านะคะ 332 ไปอยู่ตู้สุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ ตู้ตรงกลางก็จะเป็น 445 ค่ะ ต่อไปขบวนที่ 12 เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะคะ 908 890 980 นะคะ เราก็มาวิเคราะห์ 900 นี่หลักหน้าคือเลข 9 เลข 8 เลข 7 อันไหนมากที่สุดก็คือเลข 9 มากกว่า 8 น้อยกว่า แต่ 9 มันมี 2 ตัวใช่ไหมคะ 900 กับ 908 กับ 980 เราก็มาวิเคราะห์ตัวเลขกันว่านะคะว่า 9 กับ 9 นี้มันเท่ากัน ต่อไปมาดูเลข 0 นี้ กับเลข 8 นี้อันไหนมากคะ ใช่ค่ะเลข 8 มาก เราก็สรุปได้เลยว่า 980 มากที่สุดก็มาไว้ที่หัวรถไฟ 800 น้อยที่สุดเรามาไว้ที่หลังตู้แล้วตู้สุดท้าย เพราะฉะนั้นตัวที่เหลือก็คือ 908 อยู่ตรงตู้กลางค่ะ ต่อไปขบวนที่ 13 แล้วนะคะ ขบวนที่ 13 เรียงลำดับจากมากไปน้อย ขบวนที่ 13 ก็มี 798 897 987 ค่ะ อ้าวเราก็มาดูวิเคราะห์คือเลข ตัวหน้าสุดคือเลข7เลข8เลข9ใช่ไหมคะเลข9เนี่ย อันนี้ก็คือ700อันนี้ก็คือ800อันนี้ก็คือ900อันไหนมากที่สุดคะใช่ค่ะ900อยู่ที่ตู้หัวรถไฟ700น้อยที่สุดก็อยู่ตู้สุดท้าย800ก็อยู่ตรงกลางนะคะ ใช่ค่ะแบบนี้ค่ะ หมดแล้วขบวนรถไฟเรา13ขบวนหมดแล้วนะคะเป็นไงคะนักเรียนพอจะเข้าใจบ้างไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะค่อยๆคิดค่อยๆทำไปนะคะ และครูจะอธิบายแบบฝึกหัดนะคะเดี๋ยวมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะข้อที่1อันนี้นะข้อที่1นี่นะคะเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากนะคะ เราก็หาตัวไหนน้อยที่สุดเอาน้อยก่อนนะคะ อันไหนมากที่สุดก็ไว้สุดท้ายนะข้อนี้ข้อ1ใหญ่ก็มีทั้งหมด4ข้อนะคะ ข้อที่2อันนี้จากมากไปน้อย ข้อที่1โอ้โทษเมื่อกี้ข้อที่1จากน้อยไปมากเราหาตัวที่น้อยก่อนพอข้อที่2เราจากมากไป น้อยเราหาตัวมากก่อนนะคะตัวไหนมากที่สุด ตัวไหนน้อยที่สุดที่เหลือก็ต้องเป็นตัวกลางอย่างที่เรา เรียนที่ขบวนรถไฟกันนะคะ ต่อไปข้อที่3อันนี้ คำสั่งบอกเขียนตัวเลขแสดงจำนวน ให้เป็นการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก นะคะนี่เขาก็มี263 490เราก็ต้องหาอะไรที่มากกว่า490มากขึ้นไปอีก500 600 700ได้ค่ะ นะคะลองทำดู มีอีกทั้งหมด5ข้อนะคะข้อ ที่4นะคะข้อที่4เขียนตัวเลขแสดงจำนวนให้เป็นการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย นะคะ ข้อที่1 725นี่มากเอาน้อยลงไปอีกหน่อยก็คือ400สุดท้ายน้อยที่สุดเราก็ต้องเป็น300ก็ได้จะ300อะไรก็ได้138 315 320ได้ทั้งนั้น390ก็ได้นะคะ ลองทำดู นะคะ เป็นไงคะนักเรียนไม่ยาก ไม่ยากเลยค่ะค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคุณครูก็ให้เวลาตั้ง1สัปดาห์นะคะ ที่เรามารับ ใบงานกันพอรับใบงานเสร็จแล้วนักเรียนก็เปิดคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งไปให้ผู้ปกครองดูนะคะสำหรับวันนี้คุณครูพรพันออน ก็ขอลานักเรียนไปก่อนนะคะ สวัสดี